เชฟผู้เชี่ยวชาญ รู้จักวัตถุดิบเป็นอย่างดี เพื่อรังสรรค์เมนูที่สมบูรณ์แบบไร้ที่ติ โดยเมนูที่สมบูรณ์ นอกจากวัตถุดิบต้องดีแล้ว เครื่องปรุงและองค์ประกอบต่างๆ ต้องผสมกันอย่างพอดี จึงจะได้รสชาติที่สมบูรณ์ เสมือนหลังคา SCG นอกจากคุณภาพของแผ่นกระเบื้อง อุปกรณ์หลังคาก็สำคัญ เพราะเป็นสิ่งที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของหลังคาให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น
ความสุขพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
เพราะ SCG คือผู้เชี่ยวชาญด้านหลังคา ได้มาเจอกับเชฟผู้เชี่ยวชาญด้านอาหาร ความสุขจึงเกิดขึ้น
SCG ผู้เชี่ยวชาญเรื่องหลังคา